ด้วยกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงมนุษย์ถูกบังคับให้เติบโตนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดเดินไปข้างหน้า เราหยุดที่จะนึกถึงสิ่งที่จะต้องทำแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ เราจะจมดิ่งลงไปอยู่ในนิสัยที่เราคุ้นเคยนะครับ เมื่อเราตกอยู่ในนิสัยที่คุ้นเคยเนี่ย มันก็จะเกิดความคิดที่เป็นวงจรเดิมๆ ซ้ำๆ ว่ากันว่าสมองเราเนี่ยผลิตความคิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาวันหนึ่งนะครับ หกหมื่น กว่าครั้ง ใน หกหมื่น กว่าครั้ง หกหมื่น กว่าเรื่องเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องเดิมสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ น้อยมากเลยที่เราจะคิดถึงเรื่องใหม่ๆ ชีวิตเราเนี่ยมันก็เหมือนกับการเติมคำในช่องว่างนะครับ ถ้าเราเรียนหนังสือตอนเด็กๆนี่นะครับ เขาจะมีเกมเติมคำในช่องว่าง เป็นประโยค แล้วก็จะมีคำคำหนึ่งที่หายไป ไอ้ช่องว่างที่เราจะต้องเติมคำคำนั้นลงไปเพื่อให้รูปประโยคมันสมบูรณ์ หรือเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ยมันเติมเต็มเนี่ย ในช่องว่างนั้นเรามักที่จะเอาคำเดิมๆ ความทรงจำเดิมๆ ประสบการณ์เดิมๆ เติมลงไป แล้วมันก็จะได้แต่ประโยคที่มันผิดพลาด มันก็ได้แต่รูปประโยคที่มันทะแม่งทะแม่ง ดูแล้วมันไม่โอเค แต่เราดูเหมือนว่าจะไม่มีคำศัพท์ใหม่ๆ จะไม่มีประสบการณ์ใหม่ๆ เติมลงไปในช่องว่าง และจุดอ่อนของมนุษย์ทุกคนก็คือ กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะทำในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย ถ้าเราทำแต่สิ่งที่คุ้นเคย ประสบการณ์และคำตอบเดิมๆในการใช้ชีวิต มันก็จะเป็นในรูปแบบเดิมๆ ช่องว่างที่เราจะต้องเติมลงไป มันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ แต่ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามนุษย์เรามีจุดอ่อนก็คือ เรากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ คราวนี้ถ้าปล่อยให้มนุษย์คิดได้เอง ปล่อยให้มนุษย์แบบออกจากความกลัวได้เอง ตัดสินใจได้เองนี่นะครับ โอ้โห คิดว่าภพชาตินี้ชีวิตนี้เนี่ย เราคงจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิต ดังนั้นในจักรวาลนี้จึงมีกฎกฎหนึ่ง กฎที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงนะครับ กฎที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงนั้นคือความไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันจะมีสถานการณ์ทำให้สิ่งที่มั่นคงที่สุดค่อยๆสั่นคลอนเสื่อมสลายไป เพื่อที่จะให้มนุษย์ที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความกลัวเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นมนุษย์ทุกคนทุกชีวิตตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง เราจำเป็นที่จะต้องมองกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง มองสถานการณ์ภายนอกอย่างตอนนี้นะครับ ก็มีข่าวมาเป็นระลอกระลอกว่าเดี๋ยวน้ำมันขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะแพงขึ้น เรามาทบทวนกันดูดีๆนะครับ ตั้งแต่เราเกิดมา มันมีสินค้าอะไรบ้างที่มีคุณภาพสูงขึ้นและราคา ลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งให้เราฟรีในที่สุด ขนาดว่าให้เราใช้ฟรีไม่เก็บค่าบริการนะ ทีมนักวิจัยทีมนักพัฒนา เขายังคงมุ่งมั่นในการที่จะทำสินค้าและบริการนั้นให้ดีอย่างต่อเนื่อง และทุกคนก็จะขาดทุนขาดทุนเพื่อได้สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดโดยที่ทุกคนไม่ต้องจ่าย อันนี้มันเป็นหลักการที่เราอยากจะได้ เราอยากที่จะได้ของดีราคาถูก แต่ในความเป็นจริง มนุษย์ทุกคนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นไอ้เรื่องข้าวของเศรษฐกิจสินค้าที่ราคาเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นสัญญาณเตือนว่า ความคุ้นเคยเดิม วิถีชีวิตแบบเดิม ศักยภาพแบบเดิมที่เราเคยใช้เพื่อดำรงชีวิต เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ย มันต้องพัฒนา ดังนั้นทุกครั้งที่บอกว่าเศรษฐกิจมันจะมีข้าวของขึ้นราคาให้เรากลับมาโฟกัสว่ามีศักยภาพและความสามารถอะไรบ้างที่เราจะต้องส่งเสริมค้นพบพัฒนาต่อยอดให้มีรายได้มากขึ้นจากสิ่งนั้น บนรากฐานของศักยภาพนะครับ ไม่ใช่บนรากฐานของการลงทุนในแบบเพ้อพก ละเมอว่าวันหนึ่งเอาเงินไปวางไว้เฉยๆ แล้วเดี๋ยวจะมีใครสักคนหนึ่งมาทำให้คุณได้กำไรมหาศาล ทุกครั้งที่เศรษฐกิจมันมีสภาวะที่เกิดความไม่แน่นอนเนี่ย มันจะมีธุรกิจอะไรบางอย่างที่มาขายความหวัง ธุรกิจที่ขายความหวังและทำให้เราลงทุนจากความเชื่อผิดๆก็คือไม่ต้องพัฒนาอะไร ไม่ต้องเรียนรู้อะไร แค่เอาเงินไปวางเอาไว้ แล้วเดี๋ยวมันเติบโต ถ้าเงินเปรียบเสมือนต้นไม้ คุณลองเอาเมล็ดพันธุ์ ไปวางไว้บนดิน ไม่ต้องขุดหลุม ไม่ต้องทำอะไร แล้วเดี๋ยวให้มันงอกขึ้นเอง เติบโตขึ้นเอง คุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เงินทองต้องการศักยภาพ ความเข้าใจที่ถูกต้อง ความขยันหมั่นเพียรในการเพาะปลูกให้เงินของเรามันเติบโตขึ้นมาจากศักยภาพในการที่จะพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณอยากมีรายได้เรื่องใดมากๆ คุณอยากจะเป็นนักลงทุนและได้กำไรมากที่สุด ทางเดียวที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงและก็ยั่งยืนก็คือ คุณต้องเชี่ยวชาญเรื่องนั้น คุณต้องให้เวลาตัวเองลงมือทำจนเข้าใจว่าเงินมันจะมายังไง คุณต้องทำอะไรจึงจะเกิดรายได้ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจึงต้องให้เวลา คราวนี้ก็มาถึงประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มีหลายคนบอกว่าอยากจะทำนะ อยากที่จะประสบความสำเร็จ และรู้แล้วว่าตอนนี้ต้องการที่จะทำอะไร แต่หาเวลาไม่ได้ หาเวลาที่จะทำธุรกิจนั้นไม่ได้ หาเวลาที่จะทำงานอดิเรกนั้นไม่ได้ จะทำอย่างไรดี มาถามผม ผมก็ตอบไปแบบตามภาษาผมที่เข้าใจความจริงจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมว่า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณบอกว่าคุณอยากที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่มีเวลาที่จะทำนั่นหมายความว่าสิ่งนั้นยังไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ คุณยังขาดมันได้ คุณยังรอคอยมันได้ คุณยังใช้ชีวิตโดยที่สิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นกับคุณต่อไปได้ แต่ถ้าความสำเร็จที่คุณต้องการจะไปถึง คนที่คุณต้องการจะเป็น มันกลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ คุณจะรู้สึกว่าคุณรอไม่ได้ และคุณจะไม่รอ คุณจะทำทุกวิถีทางเท่าที่คุณนึกออก และคุณจะไม่นั่งรอวิธีการที่ดีที่สุดตกมาถึงคุณ คุณจะก้าวเดิน คุณจะลงมือทำ ทั้งๆที่คุณยังไม่รู้ทั้งหมด แต่คุณจะทำด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาว่าการกระทำของคุณในทุกๆวันยังมีความสุข ท้ายที่สุดแล้ว จะทำให้คุณรู้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะใช้ชีวิตในการที่จะลงมือทำสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จนั้น มันต้องทำอย่างไร คนเรานะครับ เราจะเลือกทำสิ่งที่พอใจก่อน สำคัญและไม่สำคัญเนี่ย เรายังไม่รู้นะ แต่การใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ของเราเนี่ย เราจะเลือกทำสิ่งที่เราทำแล้วตอบสนองความสุขได้ทันที พูดเรื่องละคร เมาท์มอยเรื่องดารากำลังพูดถึงอะไรก็ได้ที่เป็นกระแส เป็น เอ่อ เป็นที่ยอมรับในวงการพูดคุย ถ้าเรารู้เรื่องนี้ดี เวลาคุยกับเพื่อนๆ โอ้ เพื่อนๆจะเงี่ยหูฟัง เราจะรู้สึกได้รับการยอมรับ เราจะรู้สึกได้รับว่า เออ เราเป็นคนที่แบบรู้จริงในเรื่องนี้ แต่เรื่องที่เรารู้จริง เรื่องที่เราแสดงความคิดเห็น เรื่องที่เรารู้สึกว่าเพื่อนๆต้องเงี่ยหูฟังนั้น มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหม มันทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นไหม อันนี้เราไม่ค่อยที่จะมานั่งทบทวนกัน ดังนั้นคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ที่บอกว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จ แต่เรื่องที่อยากที่จะทำให้สำเร็จนั้นไม่มีเวลาทำ นั่นหมายความว่าบางทีเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่าถ้าฉันทำมันสำเร็จก็คงดีนะ ถ้าฉันทำมันสำเร็จก็มีเงินทองนะ แต่เราให้เวลากับสิ่งที่ชอบใจ เราให้เวลากับสิ่งที่เราเพลิดเพลิน แล้วเราก็ทุ่มเงินทุ่มเวลาเพื่อที่จะทำให้เรารู้ในเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ เราจะได้กลายเป็นคนสำคัญ เราพยายามทำเรื่องที่ไม่สำคัญให้กลายเป็นเรื่องสำคัญ แต่ไม่ได้ทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ การมีสติเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ตื่นเช้ามาคุณต้องนึกถึงเรื่องที่คุณต้องการจะทำจนประสบความสำเร็จเป็นเรื่องแรกของชีวิต ในลำดับต่อมา คุณต้องดีไซน์ว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องที่ประสบความสำเร็จ ส่วนไอ้เรื่องดาลงดาราเรื่องอะไรต่างๆ พักเอาไว้ เป็นเรื่องที่เอาไว้เราต้องการความผ่อนคลาย ไปเจาะเจาะแจ๊ะบ้าง ตามเวลาไม่ให้จิตมันกดดันมาก อันนี้ก็ว่ากันไป แต่คุณจะต้องรู้สึก รู้สึกถึงเรื่องที่มันสำคัญ บางครั้งเรื่องที่มันสำคัญ และเราต้องการที่จะทำมันจนสำเร็จเนี่ย มันเจอปัญหาและอุปสรรคเป็นแรงเสียดทาน เราจะเติบโตจากปัญหาและอุปสรรค ถ้าเรายอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรค ก็เพราะว่าเราหมดสนุก เราไม่มีความสุข ดังนั้นท่านจึงบอกว่าให้เริ่มต้นจากสิ่งที่เรารัก แล้วจึงพัฒนาต่อยอด เพราะความรักมันเป็นพื้นฐานสำคัญ อันนี้ถ้าเราไม่เข้าใจประเด็นที่ผมกล่าวมาเนี่ย เราใช้ชีวิตแบบเดิม เราใช้ชีวิตแบบนิสัยเดิมๆ แล้วก็รอคอยพระเอกอัศวินขี่ม้าขาวเนี่ยนะครับ เราจะจมดิ่งลงไปในความคิดเดิม ความทรงจำเดิม พฤติกรรมเดิม และโลกและจักรวาลตั้งอยู่บนกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาเขาจะเซตระบบใหม่ และเวลาที่เขาเซตระบบใหม่ เหมือนโควิดรอบที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยนะครับ มันคือการเซตระบบโลกใหม่ เห็นไหมครับ เมื่อเทียบเวลาช่วงก่อนที่จะเกิดโควิด กับช่วงที่โควิดเกิดขึ้น และตอนนี้เรากำลังจะลอดผ่านอุโมงค์นั้นแล้ว รถยนต์ไฟฟ้าเติบโตเบ่งบาน เพราะคนต้องการ บางธุรกิจเติบโตสูงมากอย่าง Netflix เนี่ยนะครับ ช่วงที่โควิดมาแรกๆเนี่ย โอ้โห ยอดสมาชิกเติบโตมากเลย ตอนนี้ Netflix เองก็เจอปัญหาสมาชิกลดลง คู่แข่งเพิ่มขึ้น ผู้คนไม่ได้เฝ้าหน้าจอเหมือนช่วงโควิดในตอนเริ่มต้นอีกต่อไป นี่คือกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าระบบของสตรีมมิ่งเองเนี่ยก็ต้องค้นหาแนวทางใหม่ๆ เขาหยุดไม่ได้ ขนาดว่าก็ทำคอนเทนต์แต่ละเรื่องลงทุนเป็นหลายร้อยล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ กับการที่จะเอาอกเอาใจคนดู แต่คนดูก็ยังปันใจไปให้เจ้าอื่น มันคือกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง ทางเดียวที่เราจะอยู่กับกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือนำหน้าการเปลี่ยนแปลงหนึ่งก้าวเสมอ คุณต้องพัฒนาตัวเองบ่อยๆ คุณต้องไม่หยุดยั้งกับแค่ความรู้สึกว่าฉันเป็นผู้รู้แล้ว ฉันรู้แล้ว เรื่องนี้ฉันเก่งแล้ว การหาเงินได้มากกว่าเดิมไม่ได้หมายความว่าคุณรู้ทั้งหมด และการหาเงินก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต แต่เป็นการลงทุนให้เราแสวงหาสิ่งที่เราควรจะรู้และต้องรู้เพื่อพัฒนาชีวิตให้ก้าวเดินต่อไป คราวนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะแสวงหาความรู้ใหม่ๆนะฮะ ก็คือความกล้าหาญ ความกล้าหาญเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นพร้อมกับความสนุกนะครับ มองเรื่องท้าทายให้เป็นเรื่องสนุกที่เราได้ทำมัน แล้วที่สำคัญนะครับ มันต้องมีลักษณะเป็นบุคลิกที่เปิดใจกว้าง หรือที่เรียกว่าเป็นคนที่เป็น open mindset นั่นหมายความว่าสิ่งที่เรารู้ไม่ใช่ทั้งหมด สิ่งที่เรายังไม่รู้มีอีกบ้าง ดังนั้นคนที่มีมุมมองมีทัศนคติในการใช้ชีวิตเพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้ และเป็นความรู้ที่เกิดจากการลงมือทำจริงๆนะ ไม่ใช่ความรู้ที่เกิดจากตำราหรือว่าเขาเล่าสู่กันฟังแล้วก็รีบเชื่อ เราต้องพิสูจน์ก่อน เป็นวิทยาศาสตร์คือนำไปทดลองตามสมมติฐานและเกิดผลลัพธ์อย่างไร ค่อยๆเพิ่มพูนความรู้จากการกระทำจนไปถึงจุดสูงสุดของความรู้คือการตระหนักรู้ การตระหนักรู้นั่นคือ เราทำไปทำไปเราจะรู้เลยว่าทำยังไงให้สำเร็จ ทำไปทำไปจะรู้เลยว่าสิ่งที่ทำนั้นมันจะเกิดผลลัพธ์อย่างไร อันนี้เรียกว่าความตระหนักรู้ ความตระหนักรู้เนี่ยมาคู่กับปัญญา ปัญญาคือพอทำปุ๊บรู้เลยว่าจะจบยังไง รู้เลยว่าตอนจบเป็นยังไง รู้เลยว่าวิธีการที่ถูกต้องแม่นยำเกิดขึ้นต้องทำแบบไหน การที่เราเปิดใจกว้างจึงเป็นเรื่องที่มองทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่สิ่งที่มันจะต้องมาโอดครวญ ไม่ใช่สิ่งที่มันจะมันหยุดยั้งเรา แต่ในขณะเดียวกัน เราเปลี่ยนมุมมองว่า อ้าว น้ำมันขึ้น ได้เวลาเพิ่มศักยภาพแล้ว อ้าว หมูแพง ทุกอย่างแพงขึ้น ชีวิตเราควรแพงด้วยสิ ค่าตัวเราควรเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราไม่โฟกัสที่ศักยภาพ ก็อย่างที่ผมบอก ก็จะมองเรื่องทุน และถ้าเรา เอ่อ มีทุนที่เรียกว่าเงินน้อย เราจะมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัญหา เราจะมองโลกเป็นสิ่งที่ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม เกิดมาแล้วเจอแต่ปัญหา อันนี้คือเราไม่ยอมรับเรื่องกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นมุมมอง ทัศนคติ และท่าทีที่เปิดกว้าง อะไรล่ะที่เราต้องเรียนรู้ อะไรเราต้องปรับตัว ยอมรับความจริงให้ได้ก่อนว่าบัดนี้ราคาน้ำมันก็ประมาณนี้ ราคาอาหารการกินมันก็ประมาณนี้ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น ยอมรับไม่ต่อต้าน หลังจากนั้นใช้ศักยภาพของเรา พัฒนาขึ้น หาเวลาทำสมาธิอย่างน้อยวันละ สิบถึงสิบห้า นาที หาเวลาฝึกเข้าเงียบอยู่กับตัวเอง หาเวลาที่จะไม่เล่นมือถือ หนึ่งชั่วโมง ไม่ดูหนัง ไม่อ่านหนังสือ นั่ง แล้วเราจะได้รู้ว่าวันๆเราเกิดความคิดฟุ้งซ่านอะไรบ้าง และเมื่อเราออกจากความคิดฟุ้งซ่านนั้นได้ จากการไม่เข้าไปหยิบฉวยความคิดที่ไร้สาระนั้น ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย อะไรคือสิ่งที่ฉันสนุกที่จะทำมัน และเริ่มทำจากตรงนั้น เริ่มทำจากตรงนั้นนะครับ แล้วคุณก็จะพบว่าศักยภาพที่คุณจะทำให้ดีขึ้นนั้นนะ มันคือหนทางที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเองไปสู่ชีวิตใหม่ ที่มั่งคั่งร่ำรวยและมีความสุขอย่างยั่งยืนเที่ยงแท้ได้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ เรามาสรุปนิดหนึ่งว่ากฎแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อชีวิตเราอย่างไร อันดับแรกเลยนะครับ กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้เราต้องกลับไปเฝ้าดูเฝ้าสังเกตชีวิตตัวเองนะครับว่า เราจะต้องทิ้งนิสัยอะไร การที่เราจะเข้าสู่รูปแบบการใช้ชีวิตแบบไหน กฎก็คือคุณต้องทิ้งนิสัยบางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิตคุณ และต้องรับเอานิสัยใหม่ นิสัยใหม่เนี่ยเกิดจากการฝึก เกิดจากการฝืน การฝืนมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณกำลังจะละทิ้งนิสัยเดิม มันต้องมีการฝืนเกิดขึ้น และเมื่อไหร่การฝืนของคุณมันน้อยลงน้อยลง มันจะเข้าสู่สภาวะอัตโนมัติ ไม่ต้องฝืน อันนั้นคือคุณได้ install นิสัยใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่สอง เราจะรู้ว่านิสัยอะไรบ้างที่เราต้องทิ้งต่อเมื่อเราทำสิ่งใหม่ ถ้าเรามีงานประจำในรูปแบบเดิม ทำงานตรงนั้นให้ดีขึ้น ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หางานอดิเรก ไม่เก่งเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์ก ทำยังไงให้เรามีเวลาที่จะปฏิสัมพันธ์กับมันมากขึ้น ศึกษาหางานอดิเรก โพสต์ขาย โพสต์ขายในการที่จะรู้วิธีการทำงานของระบบ ไม่ใช่โฟกัสไปที่ยอดขายปังๆ สามเดือน หกเดือน ถ้าคุณเพิ่งเริ่มจับงานอะไร ความเชี่ยวชาญมันคือระยะเวลาที่คุณต้องให้มัน อันนี้ฝืนกฎไม่ได้นะครับ และอย่างที่สามก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลง เราต้องมองมันด้วยความรัก ไม่ต่อต้าน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ให้ท่องคาถาเอาไว้ว่าเกิดขึ้นดีเสมอ ถ้าใครอยากที่จะเข้าสู่สภาวะแบบนี้ได้ง่ายๆ ผมก็แนะนำคอร์สนะครับ สามสิบ วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต เจ็ดคัมภีร์สร้างเงินล้าน สร้างตัวตนด้วยตัวตนที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อผ่านคอร์ส สามสิบ วันไปเกิน หกสิบ วัน คุณก็มีทางเลือกนะครับ ก็คือจูนส่วนตัว ซึ่งระบบเร็วมากตอนนี้ คนที่ฝึกในคอร์ส สามสิบ วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตเกิน หกสิบ วัน แล้วมาลงจูนส่วนตัวเนี่ย โดยเฉพาะคนที่มีธุรกิจ เจ้าของธุรกิจวันนี้มากมายมาจูนส่วนตัว แล้วเขาเข้าใจเลยว่าทำไมจะต้องไปเรียนคอร์ส สามสิบ วันก่อน บางทีคุยวางระบบจิตกับผมไปก่อนหน้าที่จะไปจูนกับโค้ชพาว ดูเหมือนจะเข้าใจ รับรู้ รู้เรื่อง แต่ยังมีข้อสงสัย แต่พอได้ไปจูนจิตกับอัจฉริยภาพจักรวาลที่โค้ชพราวเป็นผู้จูนจิตให้ เขาเกิดอ๋อขึ้นมาเลยว่า อืม รู้แล้ว ว่าทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเขา รู้แล้วเขาจะแก้ปัญหาอย่างไร รู้แล้วอนาคตเขาต้องเปิดกี่สาขาพัฒนาไปยังไง ความมั่นใจในระดับนี้มันจะทำให้การกระทำของคุณแม่นยำขึ้น นี่ครับคือการวางรากฐานระบบจิตกับการเรียนคอร์สออนไลน์ กับการจูนส่วนตัวแล้วเอาไปใช้กับชีวิตประจำวัน และที่สำคัญคุณก็จะได้ประโยชน์จากกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง ยังไงกฎก็คือกฎ ยังไงการเปลี่ยนแปลงก็คือนิรันดร์ แต่ประเด็นก็คือว่าทำอย่างไรจะให้ทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เราได้ประโยชน์ได้เรียนรู้ และพัฒนาชีวิตก้าวไปสู่ความมั่งคั่งได้มากขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณเข้าใจแบบนี้คุณจะสนุกสนาน คุณจะรักความเปลี่ยนแปลง คุณจะปรับตัวอยู่เรื่อยๆ ที่สำคัญคุณก็จะรู้ตระหนักรู้เพิ่มขึ้น และนี่ครับคือชีวิตที่งดงามและบริบูรณ์ที่สุด ขอบคุณครับที่ติดตามรับฟังคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ผมโค้ชโจ้ ภัคพงศ์ สวัสดีครับ